มานี่เร็วๆไม่ต้องทำเป็นฟอร์มแกล้งตาย มาเดินตามกูมา นิ่งนิ่งนิ่ง ไอ้สัตว์ทีนี้ทำเป็นไม่มีฤทธิ์นะ ทีเมื่อกี้แม่งเล่นเอากูหอบ แล้ว ยัง มานี่เลยมานี่เลยไม่ต้องทำเป็นหัวหดอยู่ ไม่ต้องทำเป็นหัวหด ไอ้สัตว์แม่ง ดีนะกูใส่รองเท้านี่ถ้าไปอีแต่ชิบหายตีนกูมานี่แล้ว แล้ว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  เดี๋ยวไปลงท่าน้ำด้วยกันเร็วๆไม่ต้องทำเป็นดื้อเลย มานี่มานี่ มานี่เลย นี่กัดกูกัดกู สู้สิทีเนี้ย โอ้มาสู้ดิสู้ดิสู้สิ เมตร84 เมตร86โอเค ไป ลงท่า